นี้นะครับเป็นที่กำลังโด่งดังนะครับในโซเชียลตอนนี้ถือว่าดังระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับงานช้างของเมืองสุรินทร์ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหนังกลางแปลงและชาวเครื่องเสียงทุกๆท่านนะครับข่าวนี้ถ้าไม่นำเสนอก็คงไม่ได้นะครับเป็นข่าวที่กำลังโด่งดังนะครับในประเทศเลยทีเดียวสำหรับงานช้างจังหวัดสุรินทร์ซึ่งงานได้จัดตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่26ธันวาคม2564นะครับซึ่งเป็นงานช้างแฟร์จัดณสนามกีฬาศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับภาพเจ้าปัญหางานนี้นะครับเป็นงานวันที่17ธันวาคมนะครับเป็นงานคอนเสิร์ตของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นะครับซึ่งแฟนๆเข้าชมประมาณ 50,000 คนได้ โดย การจัดงานนะครับไม่มีมาตรการป้องกันนะครับโดยปล่อยให้ แฟนๆนะครับปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นะครับเข้ามาเบียดกันโดยไม่มีการเว้นระยะห่าง ถ้าเทียบกับงานของพัทยานะครับพัทยาเขาจะให้คนที่เข้ามาชมคอนเสิร์ตภายในงานนั่งเก้าอี้เท่านั้นและห้ามยืนห้ามเดินถ้าเดินก็คือต้องออกจากภายในงานโดยทันทีนะครับมันก็เลยกลายเป็นความแตกต่างกันและทีนี้พอมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาปั๊บ มันก็เลยลามไปถึงหลายๆเรื่องภายในจังหวัดสุรินทร์แม้แต่ขนาดหนังกลางแปลงก็ยังโดนยกเลิก นันทวันฉายแก้บน ยังโดนยกเลิกนะครับฉายได้ยังไม่ถึงเรื่องก็ โดนสั่ง ยกเลิกทันที และทีนี้พอเรื่องเกิดมาแบบนี้นะครับทางจังหวัดสุรินทร์ได้พิจารณาใหม่เดี๋ยวไปฟังทางท่านผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์นะครับแกพูดสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
คณะกรรมการเราก็เอาภาพ ที่ มีข้อมูลในการ ที่คนเข้าไปดูคอนเสิร์ตกันนะครับเอามาดู แล้วก็เอามาพิจารณาร่วมกัน ปรากฏว่าทางฝ่ายผู้จัดเนี่ยก็ไม่สามารถจะจัดการนะที่ผ่านมาไม่สามารถจะจัดการให้ เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขได้ นะครับก็เลยทางที่ประชุมก็เลยมีมติให้ยุติ การจัดคอนเสิร์ตในงานช้างไป2วัน คือวันนี้นะครับกับวันพรุ่งนี้ เพื่อให้ฝ่ายผู้จัดเนี่ยนะครับไปดำเนินการจัดการพื้นที่ ให้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข นะครับ อย่างเช่นนะฮะเราเอาของ เมืองพัทยาจัดคอนเสิร์ตมาดูกัน นะว่าเขาได้จัดที่นั่งดูคอนเสิร์ตอย่างไร
ซึ่งตอนนี้นะครับงานได้ถูกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับและก็ทำให้ หลายๆคนเกิดข้อสงสัยนะครับว่าการจัดงานครั้งนี้ใครเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์นะครับ ทีนี้นะครับถ้าผู้ว่าแกพูดมาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นความสงสัยของผมนะครับว่าการจัดงานขนาดนี้สรุปนะครับว่าใคร เป็นผู้จัดงานทางจังหวัดหรือว่ามอบให้ผู้จัดเป็นคนจัดแล้วถ้าเกิดว่า ผู้จัดเนี่ยครับเป็นคนจัดแล้วทำไม ของส่วนผู้ว่าของส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทำไมถึง ไม่เข้ามาลงมาควบคุมตัวนี้น่าจะมีการวางแผนไว้ตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่ก่อนจัดงานแล้วว่าควรจะทำอย่างไรถึงจะให้ผลกระทบเกิดน้อยที่สุดงานนี้ถือว่าเป็นงานประจำปีที่จัดมา ทุกปีนะครับและก็ถือว่าเป็นงานระดับประเทศ แล้วถ้าจัดแบบนี้นะครับไม่มีมาตรการควบคุม มันก็จะโยงมาถึง ตัวเทศกาลปีใหม่ ตอนนี้หลายๆคนนะครับคิดว่าปีใหม่เนี่ย จะมีงานฉลองปีใหม่ไหม หรือว่าจะสามารถจัดงานได้หรือเปล่าและข้อสงสัยอีกข้อหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับถ้าสมมุติว่างานนี้ทางจังหวัด ไปจ้างผู้จัดให้เป็นผู้จัดงานแล้ว รายได้ทั้งหมดเข้ากระเป๋าของใครของผู้จัดหรือว่าของทางจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ความสงสัยเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากและก็มันก็เลยโยงไปถึงเรื่องอื่นๆนะครับมากระทบถึงผู้ประกอบการหวังว่าสถานการณ์คงจะดีขึ้นนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุกๆท่านนะครับทางรัฐก็บอกให้ปรับตัวนะครับเราก็ไม่รู้จะปรับตัวยังไงแล้วนะครับกี่รอบกี่รอบก็พยายามทำให้มันดีทุกอย่างนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ หวังว่าปีใหม่ปี65จะมีแต่สิ่งดีๆสำหรับ ทุกๆท่านนะครับและก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดี สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ฝากติดตามฝากให้กำลังใจแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ฝากใต้คอมเมนต์ได้นะครับพูดคุยกันได้แต่ก็ให้มีขอบเขตนะครับยังไงขอฝาก ทางช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ